สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Kruwee อีกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนกับ Kruwee นั้น เราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ เริ่มด้วยท่าแรกนะครับให้เด็กวิ่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็นับ1ถึง10เหมือนเดิมนะครับเตรียมพร้อมเริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับกระโดด2เท้าขึ้นลงนะครับ10ครั้งนะครับเตรียมพร้อม เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับกระโดดขาเดียวครับ เอาใหม่ ท่าต่อไปครับ กระโดดขาเดียวครับ10ครั้งครับเท้าละ10ครั้งนะครับ เตรียมพร้อมเริ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนเท้านะครับ เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปครับย่อเข่าครับ เตรียมพร้อมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปครับหมุนเอวซ้ายขวาอย่างละ10ครั้งนะครับเตรียมพร้อมครับ เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทางขวานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปครับก้มแตะสลับนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และท่าสุดท้ายนะครับ กระโดดตบเหนือศีรษะ10 ครั้งครับเตรียมพร้อมครับ เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ครับวันนี้ Kruwee ก็จะมาทบทวน การเรียนการสอนที่ Kruwee สอนเด็กๆไปนะครับ ซึ่งมีอะไรนั้น เด็กจำได้ไหมครับ Kruwee สอนเด็กไปทั้งหมด4กิจกรรมนะครับ ได้แก่ 1. การเดินต่อเท้าไปข้างหน้านะครับ 2. การกระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะครับ 3. การรับลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างนะครับและ 4. การวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางหรือวิ่งซิกแซกนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ Kruwee ใช้นะครับก็จะเป็นกรวยนะครับมีลูกบอลนะครับและวันนี้ Kruwee มีอุปกรณ์พิเศษก็คือ กระดาษกาวนะครับ Kruwee จะเอามาใช้สำหรับเป็นแนวในการเดินนะครับเด็กๆอาจจะใช้เชือกขวดน้ำวางเป็นแนวหรือใช้เส้นของกระเบื้องเป็นแนวก็ได้นะครับ สำหรับแบบฝึกวันนี้นะครับ Kruwee ได้สร้างไว้นะครับ จะมีทั้งหมด4กิจกรรมที่เราทำครับเริ่มจาก1ครับจุดที่1ครับที่ Kruwee ยืนอยู่นะครับให้เดินต่อเท้าไปข้างหน้าครับเราจะเดินจากจุดที่1นะครับต่อเท้า นะครับ เดินมาถึงจุดที่2นะครับ เมื่อถึงจุดที่2แล้วให้หยุดนะครับ หลังจากนั้นให้กระโดดขาเดียว10 ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากเรากระโดดขาเดียวเสร็จแล้วเราก็จะยืนหยุดยืนตรงนะครับแล้วรอรับลูกบอลนะครับ เมื่อเรารับลูกบอลเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินถือลูกบอล ไปคืนนะครับให้คนที่โยนลูกบอล เมื่อคืนลูกบอลเสร็จแล้วเราจะไซหันนะครับแล้วเราจะมาวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางครับที่กรวยนะครับ วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางเมื่อวิ่งไปถึงกรวยอันสุดท้ายครับ ให้ ยืนตรงครับ อันนี้คือการฝึก1รอบนะครับ ต่อไปครับ Kruwee จะปฏิบัติให้เด็กๆดูก่อน1รอบนะครับ เริ่มนะครับเราเดินต่อเท้าไปข้างหน้าครับ เอาเท้าใดเท้าหนึ่งครับวางบนเส้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเดินครับมือแนบลำตัวครับตัวตรงๆนะครับ ตามองไปยังคนที่ถือลูกบอลนะครับ เอาส้นเท้าชิดปลายเท้าครับแล้วค่อยวางครับค่อยๆวางลงนะครับส้นเท้าชิดปลายเท้าแล้ววางเท้าลงครับ พยายามไม่แกว่งแขนนะครับไม่กางแขนด้วยนะครับ เมื่อถึงจุดที่2แล้วให้ยืนตรงก่อนนะครับ หลังจากนั้นกระโดดขาเดียวครับเอาเท้าที่ถนัดอยู่ข้างล่างครับ ยกเท้าที่ไม่ถนัดขึ้นนะครับ Kruwee ถนัดเท้าขวานะครับกระโดดต่อเนื่อง10 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นรับลูกบอลครับด้วย2มือ รับบอลเสร็จแล้วเอาลูกบอลส่งคืนนะครับ เสร็จแล้วซ้ายหันนะครับวิ่งซิกแซกนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกเสร็จ1รอบนะครับ ลำดับต่อไปครับให้เด็กฝึกปฏิบัติพร้อมกับครูเลยนะครับ เตรียมพร้อมครับเริ่มครับ เราจะเริ่มจากเดินต่อเท้าไปข้างหน้าก่อนนะครับ เท้าชิดๆครับ มือแนบลำตัวครับ มองไปที่คนที่ถือลูกบอลครับ เอาส้นเท้าชิดปลายเท้าแล้วค่อยๆวางเท้าลงครับ เมื่อถึงจุดที่2ครับให้ยืนตรงก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้กระโดดขาเดียว10 ครั้งต่อเนื่องครับเอาเท้าที่เราถนัดอยู่ข้างล่างครับส่วนเท้าที่ไม่ถนัดให้ยกขึ้นครับ Kruwee ถนัดเท้าขวาครับ Kruwee ก็จะเอาเท้าขวาไว้ข้างล่างครับเอาเท้าซ้ายยกขึ้นครับกระโดด10 ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ10 ครั้งแล้วยืนตรงครับเตรียมรับลูกบอลครับ เมื่อรับลูกบอลเสร็จแล้วครับให้เดิน ถือลูกบอลไปคืนนะครับ คืนเสร็จแล้วซ้ายหันนะครับหลังจากนั้นเราจะไปวิ่งซิกแซกกันนะครับ เสร็จแล้วยืนตรงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเรียนกับครูวันนี้สนุกไหมครับ เด็กๆคนไหนทำกิจกรรมได้บ้างครับ เด็กคนไหนยังทำกิจกรรมส่วนไหนยังไม่ค่อยคล่องนะครับให้เด็กๆฝึกปฏิบัติเรื่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆครับแล้วเราจะทำได้คล่องครับ สำหรับพื้นที่ที่ใช้ในการฝึกนะครับ ถ้าบ้านของนักเรียนนะครับมีพื้นที่กว้างพอครับนักเรียนก็สามารถสร้างแบบฝึกเหมือน Kruwee ครับ แล้วทดสอบทีเดียว4กิจกรรมก็ได้ครับ ส่วนนักเรียนคนไหนที่มีพื้นที่จำกัดครับก็ให้สร้างแบบฝึกทีละ กิจกรรมแล้วทดสอบมาทีละกิจกรรมก็ได้ครับ วันนี้เราได้อะไรจากการเรียนบ้างครับ สิ่งที่นักเรียนได้วันนี้นะครับ 1. เราได้ออกกำลังกายใช่ไหมครับ 2. เราได้ฝึกการทรงตัว 3. เราได้ฝึกสมาธินะครับ 4. เราได้ฝึกการทำงานของมือกับตานะครับ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนวันนี้นะครับ Kruweeมาทบทวนการเรียนการสอนให้เด็กๆนะครับ เพื่อที่สัปดาห์หน้าครับ เราจะมาทดสอบวิชาของ Kruwee กันนะครับ การบ้านของ Kruwee วันนี้ครับเหมือนเดิมครับให้เด็กๆถ่ายคลิปตอนที่เด็กๆฝึกซ้อมนะครับ ฝึกปฏิบัติกิจกรรม แล้วเอามาส่งให้ Kruwee ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Kruwee ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วพบกับ Kruwee ในคลิปต่อไปครับ